อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะ โม พระพุทธังชัยมังคลังพระธัมมังชัยมังคลังพระสังฆังชัยมังคลัง
ครับต่อไปเทียนมหาเศรษฐีสี่ทิศครับกับเรียนเชิญอาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีครับผู้สร้างอุทยานนาควัฒน์จังหวัดอุบลราชธานีครับเรียนเชิญอาจารย์รินลดาบ้านสร้างสุขพยากรบารมีครูอินผานไถพลิกดวงรวยครับกราบเรียนเชิญป๋าเผือกครับเจ้าพ่อเนินเศรษฐีและคุณแม่นิถาครับผมจุดร่วมกันนะครับ เรียนเชิญน้องธัญญาลาลาอาสยามครับลูกสาวพญานาคครับ จุดเทียนมหาเศรษฐีสี่ทิศครับกราบเรียนเชิญครับ ล้วนแล้วแต่เป็นครูบาอาจารย์ผู้เปี่ยมล้นด้วยมหาบารมีนะครับในค่ำคืนนี้นะครับมหามงคลยิ่งนักนะครับ อาจารย์รินดานะครับ มอนกูเวนเชียงใหม่นะครับอย่าลืมแวะเวียนไปขอบารมีนะครับไปทางภาคเหนือนะครับ ป๋าเผือกครับ เจ้าพ่อเนินเศรษฐีคุณแม่ นิษฐานะครับมหาบารมีนะครับสร้างลูกๆหลานๆร่ำรวยมาแล้วทั่วประเทศนะครับผม คุณพ่อคุณแม่ผู้ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งท่านนะครับในสายพระยานบารมีนะครับคืนนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีครับผู้สร้างอุทยานนควัฒน์จังหวัดอุบลราชธานีอย่าลืมแวะเวียนนะครับไปที่อุบลขอบุญขอบารมีได้นะครับ สองดาราสาวนักร้องนักแสดงครับธัญญาลาลาอาสยามนะครับลูกสาวพญานาค นะครับค่ำคืนนี้
แล้วก็เรียนเชิญนะคะน้องหนูเล็กอาสยามนะคะแล้วก็คุณแอนเซย่านะคะจุดเทียนเปิดบารมีร่วมกัน นะคะแล้วก็คุณเก่งทัชยะ เดี๋ยวเรามายืนตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะได้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะในการจุดเทียนนะคะเพื่อตัดดวงชะตาที่ไม่ดีนะคะสัพพะเคราะห์นะคะ ให้อันตราวินาศสันตุนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดฤกษ์เปิดชัยนะคะให้กับปู่เวสสุวรรณนะคะเทวราชโภคทรัพย์ในการจุดเทียนดวงชะตานะคะเปิดดาวดวงดาวนพเคราะห์นะคะให้กับ ผู้ใดนะคะที่เกิด วันจันทร์นะคะพระจันทร์นะคะพระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระอาทิตย์พระราหูนะคะแล้วก็ ใครที่ไม่เกิดทราบวันดวงชะตานะคะเดี๋ยวเรานะคะก็จะให้กล่าวอัญเชิญถึงดาวนพเคราะห์เลยนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนะคะทุกท่านนะคะอยู่ด้านหน้าประรำพิธีสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เรียนเชิญนะคะคุณแบมนะคะนางฟ้าของเรานะคะมาจุดเทียนเปิดฤกษ์บัตรบารมีค่ะแล้วก็นะคะขอเรียนเชิญอาจารย์นันทานะคะพยากรณ์นะคะจุดเทียนค่ะ ขอบารมีนะคะ
ครับเทียนท้าวเวสสุวรรณนพพระเคราะห์ทั้ง9นะครับผมเรียนเชิญอาจารย์มิกกี้ตรีศักดิ์ครับผม
อาจารย์มิกกี้ตรีสตินะคะเรียนเชิญนะคะ
ศักตินะครับผม อาจารย์โอมลูกพ่อแก่ครับ ครับ
แล้วก็เรียนเชิญนะคะ อาจารย์หยาดรุ้งนะคะด้านหน้านะคะ
ครับผม เรียนเชิญอาจารย์บอลศิษย์ปู่ใหญ่ครับผู้สร้างพญาอนันตนคราชนะครับเรียนเชิญอาจารย์นันทาพยากรธิดากุมพวารีนะครับเรียนเชิญอาจารย์พรามแจ็คครับมุนีศรีพิสุทธิคุณนะครับเรียนเชิญคุณติ๊กครับแก้วดวงตาพร้อมคณะครับผมเรียนเชิญ CEO แบรนด์ศรีประทุมมาพร้อมคณะครับเรียนเชิญแม่มณีจากเพจจักรพรรดิเก้านาคาพร้อมคณะครับเรียนเชิญน้องเต็นท์นาคราชครับจากเพจนาคราชเพจสังเทพประธานนะครับผมเรียนเชิญนะครับ จุดเทียนท้าวเวสสุวรรณนพเคราะห์ทั้ง9นะครับ
เดี๋ยวเราจะน้อมนำนะคะเปิดบารมีโดยใช้บารมีนะคะชื่อเสียงโด่งดังอำนาจวาสนาในเรื่องของโภคทรัพย์เศรษฐีนะคะดวงมหาเศรษฐีอาจารย์เรนดานะคะอาจารย์แม่เติ้ลตะวันนะคะทุกคนจะได้มีโอกาสนะคะดึงพละกำลังจุดเทียนเปิดฤกษ์เปิดชัยเปิดบารมีนะคะดับสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงค่ะเดี๋ยวเราจะได้นะคะตั้งจิตตั้งใจเดี๋ยวทุกคนนะคะอีกไม่นานเกินรอนะคะประมาณ5นาทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะตั้งจิตนะคะเดี๋ยวเราจะสักครู่หนึ่งจะให้ยืนขึ้นพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าเราจะน้อมนำอัญเชิญค่ะพระพิราบนะคะหรือพระไพราวะค่ะเพื่อมาประสิทธินะคะเดี๋ยวเชิญอยู่ด้านหน้าก่อนนะคะเพื่อมาประสิทธินะคะให้กับอาจารย์ก้อนคำสุพรรณลำโขงนะคะในการครอบเศียรบรมครูปู่พระพิราบนะคะและเราจะได้น้อมนำอัญเชิญแล้วก็สวดนะคะภาวนาไปถึงท่านพ่อนะคะปู่เวสสุวรรณเทวราชโภคทรัพย์นั่นเองค่ะ โอ้ยยิ้มหวานนะคะ เตรียมน้องธัญญาน้องลาล่าเตรียมนะคะน้องธัญญาลาล่าเตรียมลำน้องหนูเล็กกี่เพลงคะวันนี้
จัดมาเป็นเมดเล่เลย
โอ้ยเมดเล่เลย <laughs> ตายแล้วทุกคนอยู่รอดู อันนี้ไม่ใช่ชุดลำอันนี้ชุดร้อง
ชุดร้องเพลงค่ะ
เต็มที่นะคะวันนี้เต็มที่นะ พอมากเลยนะคะ ที่หนึ่งอะ ใช่ค่ะเมืองอุดร
ต้องบอกว่าเมืองอุดรผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นเมือง แหล่งท่องเที่ยวและโดยเฉพาะคุ้มคำชะโนดนะครับ กับดินแดนพรหมประกายโลก ที่อยู่ใกล้กันเนี่ยนะครับก็คือ สามารถแวะเวียนมาได้และต่อไปเนี่ย จะเป็นแผนการท่องเที่ยวนะครับในเชิง เรียกว่าทั้ง ในเรื่องของศรัทธา นะครับเพราะว่าตรงนี้จะรวมครบหมดเลยถ้าดูในจุดยุทธศาสตร์ในการท่องเที่ยวเพราะผมยังได้คุยกับท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยว สำนักงานอุดรธานีบึงโขงหลง นะครับแล้วก็ในส่วนของหนองคาย ว่าจุดตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมนะครับที่เป็นภาคเอกชนต้องใช้คำว่าภาคเอกชนเพราะส่วนรัฐเนี่ยเหมือนกับ คำชะโนดนี่คือเป็นส่วนรัฐนะครับแต่ถ้าภาคเอกชนเนี้ย จะทำอย่างไร ให้เป็นส่วนหนึ่งในการท่องเที่ยวในเชิง ในเรื่องของการศรัทธานะครับแล้วก็มีอาจารย์ เรียกว่าอาจารย์ก้อนคำแล้วก็อาจารย์เบ นะครับท่านก็ได้มาทำในส่วนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวนะครับในอนาคตเนี่ยเริ่ม เนี่ยหลายๆสื่อวันนี้ต้องขอบคุณนะไทยรัฐทีวีช่อง30 32ช่องโมโน29นะครับที่มา ถ่ายทำรายการนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณหนังสือพิมพ์สยามรัฐที่ตามผมมานะครับแล้วก็ซุบซิบดารานะครับมาร่วมครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะน้อมนำนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญ
ครับเรียนเชิญเทียนมหาบารมีเทวราชโภคทรัพย์นะครับเรียนเชิญผอ.ป้อมวิภาวดีนะครับผมผอ.กองการสวัสดิการและพัฒนาสังคมเทศบาลอำเภอบ้านดุงครับเรียนเชิญคุณแม่ตาพารวยครับจากเพจแม่ตาพารวยพร้อมคณะนะครับเรียนเชิญคุณตีเจ้าของเรือนจอมเพชร1และ2จังหวัดมุกดาหารนะครับเรียนเชิญนางฟ้าแบมการบินไทยพร้อมคณะสายบุญนะครับเรียนเชิญคุณพี่น้อยกุหลาบแม่น้อยแม่แหล่สายบุญวัดโสธรนิมิตรนะครับเรียนเชิญคุณฝนมาริสา
ค่ะ
CEO และเจ้าของแบรนด์โซมานะครับผม
ค่ะ
เรียนเชิญคุณพี่นนท์คุณพัฒน์พร้อมคณะสายบุญนะครับเรียนเชิญคุณกบสุกัญญาเจ้าของโรงงาน
ค่ะ
ปลาร้าแม่ประภาสนะครับเจ้าภาพโรงทานด้วยนะครับวันนี้เรียนเชิญคุณ
เรียนเชิญอาจารย์ก้อนคำนะคะด้านหน้าสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับ
หันหน้าให้กล้องสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคมาค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ทุกคนค่ะ ใช่เป็นโค้งดีไหมคะเป็นโค้งนะคะ โค้งมานะคะ ขออนุญาตนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อัญเชิญตระนะคะ พระพิราบนะคะ